กลับมาเล่นเอาอีกครั้งหนึ่ง นี่ รับบทตอนยอนตะตอนยอนเริ่มเกมได้ ลุย ไหนวะอ๋ออยู่นี่ โอเค ไป ในฐานะ carry ที่ดีจะต้องไปเลนล่างครับ แล้วก็ออกรองเท้าก่อน นี่ ชัดเจนที่สุด skill เนี่ยผมจัดอันสองก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ผมเดินผิดเลนไหมเนี่ย ไม่ผิด มีหน้าเธอต้องลงมานี่ เธอต้องลงมาปกป้องฉัน จงเป็นโล่ให้ข้าเช็ดแค่โดนโจรก่อนเลยเว้ยโอ้โห ไอ้บ้า อะไรเนี่ย เอ็นเน็ต โอ้โหสองตัวว่ะเฮ้ย เดี๋ยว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 นี่ก็เฮ้ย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 เดี๋ยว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  ไปไหน นี่เรียบร้อยฮะ โง่เง่าเต่าตุ่นตุนไข่เน่า โง่เง่า มาให้ป้อมยิง ยิงไปเลยนี่ เก็บงานด้วย มีหน้าเก็บงาน แอนเนตนี่ เป็นแม่มดตัวอึดนะครับ เราได้ first blood แบบไม่ตั้งใจออกแนวลูกฟุก เดี๋ยว มาเลยดีกว่า เอาดีกว่า ยิงกันเลยเทะ เดี๋ยวลึกไม่ได้ลึกไม่ได้ไอเดี๋ยว รอพี่ด้วยมีหน้า จังหวะไม่ได้ว่ะ โอ้ย ยิงได้เทะตอนนี้ นี่ระยะยิงเราได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ตอนยอนตอนตอนยอน ไปยิงไปดิ ไอ้ นี่ บอกได้เลยว่าเรามากับมีหน้า ถูกที่ถูกทางนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ยิงไปดิ ลุยช่างยิงเลยอ๋อโอ้โหไม่ได้หูเอเน็ตเกือบไป เฉียวขาซ้ายไปนิดเดียว
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเพิ่มความยิงเร็วด้วย ขอเพิ่มความยิงเร็วหน่อยไอ้ จะลวงกูปะเนี่ยไม่มีทาง เอาละครับ ปล่อยเรดาร์มหาเทพอ้า เอาละครับเรดาร์มหาเทพไปแล้วฮะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของการสอยป้อมอ้าว สอยไปเรื่อยจัดว่าแจ๋วไปเลย ไปเลยคู่หูนี่มีหน้าจัดการลาวิวได้ด้วยสวยงาม อ้าวชิบหายเอ็นเน็ตก็จัดการ มีหน้าได้ด้วยครับมีหน้าถือว่าไปลึกพอสมควร
Defeated.
อ่า เอเลนก็เก็บไปหนึ่งนะ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กับเอ็นเน็ตครับ นี่ให้มันรู้บ้างแม่เอ๊ะจะเอ๋เอ๊ะเอ๋นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ยบัตเตอร์ไฟเราเก่งกว่า บอกได้เลยว่ารอบนี้พี่ไม่หมู ใครบอกว่ายอนไก่ เฮ้ย อะไรเนี่ย มนตามหาเทพเย็นแค่หายฮึบ เสียใจ ยังไม่เข็ด นี่เก็บไว้ก่อน นี่นี่ ปุ้งโอ้โหหายครับเอเน็ต ลูกนี้เรียกว่าหน้าไหม จังหวะนี้ถือว่า พี่ยอนตาตอนยอนฮะ สมกับเป็นพี่ยอน มาเลยดีกว่าบอมนี้ต้องแหลกคามือ นี่เอาเบรกแตกนอกแตกในจัดไม่เอาไม่ไหววะ อีกนิดเดียวมีหน้าเอาไหมลุยแทงให้หน่อย จัดว่าจะเอาไปแล้วไปแล้วครับ เอาแล้วครับ มาแล้วบาเลียจัดไป ไม่รอดเรียบร้อยเสร็จไป เอเลนจะมาทำอะไรเนี่ยฮะช้าไปหน่อยนะต่อย นี่ ตอนนี้ออกของได้ดุแล้วครับตอนนี้ โอ้โหสกอร์สิบเอ็ดต่อหนึ่ง เรียกว่าเละเป็นขี้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนยิงฟรียิงฟรี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมเก้าสิบห้าเต็มถังก่อน โอเค ขออนุญาตเก็บคีปครับ เพื่อเพิ่มเลือดให้ตัวเองนะฮะตอนนี้ เก็บคีปไปก่อนเก็บตังค์ไปด้วย เฮ้ยเขาบู๊กันแล้วเดี๋ยว เข้าร่วมวงกันหน่อย โยนหินถักมาก่อนดอกหนึ่งหุยไม่ไหววะ น่ากลัว เอาละครับ เหวอกันหมดแล้วครับตอนนี้เหวอกันหมด ไป เฮ้ยลึกไปไม่ได้นะครับตอนนี้ โอ้โห ฝั่งนี้นี่ถือว่าดุมาก แต่ละองค์ เอาลวงครับลวงครับมา หน้าไหมครับตอนนี้ อ้าวเรียบร้อยหลงกลหลงกลเธอแล้วทำไงได้ครับคิวไปสองแล้วครับ คิวไปสองแล้วก็ assist ไปสามนะฮะจัดว่าสวยเอามาทำไมครับพี่ หนีไปไหนโอ้ยไม่ได้ว่ะ โอ้โหมันยังรอด เอาเลยฮะ เดี๋ยว โอเคป้อมกลางก็ได้ด้วย อ่าบาเลียมหาเทพไปแล้ว ไล่ก่อนไล่ก่อนไล่ก่อนช่วงนี้ ไป เฮ้ย เฮ้ยจะเติมทำไมเนี่ยเรา เผลอกดไปโดนนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร อ้าวฝั่งนั้นเขามีงานกัน ไม่เป็นไรเราเอาป้อมก่อน ช่วงนี้อ้าวเฮ้ย งานไม่ดีละเดี๋ยว ไอ้ทิศไปไหน หูหูยิงอย่างเดียว เลเซอร์บีม พระเจ้าฝั่งนู้นเขาเล่นอะไรกันเนี่ย มา วิ่งมาเลย มนตามหาเทพนี่เป็นไงล่ะวงแหวนไม่รอดไม่รอดเรียบร้อยเห็นไหมครับ จัดไปหนีวงแหวนไม่ทัน ไปไหนอีหนู บัตเตอร์ไฟไปไหนยิงโอ้โห laser beam โอ้โห ยิงอย่างกับ Star Wars โอ้โหนาตาย่าเหล่านี้ก็โหดใช้ได้ จัดไป แจ๋วเลยทีเดียว เคลียร์เลยครับ เคลียร์ห้าแบบใสๆไร้สิวฝ้า ยิงยิงไอริครับยิงฟรี ปึ๋ง ยิงฟรีไอริไปก่อน เฮ้ยหนีหนีหนี มาสิครับ มาสิครับเอ๋ไม่กล้า มาดิครับยิงกันหน้าไม่บอกให้ลูกนี้ โหยังจะมาอีก โอ้โหอีกนิดเดียว แม่ จังหวะนี้ยิงกัน ยิงไล่ตูดกันเลยทีเดียวอ้าวเอเน็ตไปอยู่ตรงกลางคนเดียวครับ เฮ้ยโอ้โหผิดผิดทางอ้าแย่แล้วกูอ้า มามาเอเน็ตยิงตายห่า เรียบร้อยเอเน็ตเจอยิงสอยนะฮะ ไปยิงไปอย่างงี้ อีช โอ้ย โหเรียกว่าโหดมาก ปึ้งเฮ้ยวึด เรียบร้อยไหมครับตึงหนืด บอกว่าหนืดบอกว่าหนืดบอกว่าหนืดเรียบร้อยฮะ บอกเลยใครบอกว่ายอนไก่ ไม่จริง ถึงจะไก่ก็มีไก่ย่างห้าดาวแน่นอนห้าแล้วครับคิวไป โอ้โหสุดยอด Victory สามสิบต่อสอง ฟอร์มโหด เรียกว่ายอนนี่ฟอร์มโหดกระโดดยิง Victory เรียบร้อย ชนะรวด ยังไม่แพ้เลยตั้งแต่กลับมาเล่นนี่ โอเคอันดับสองด้วยขึ้นแพทหนึ่งเรียบร้อยนะครับ โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยนะครับโอเควันนี้ไปละสวัสดีครับ